สวัสดีครับก็อยู่กับผมเกกันดั้มนะครับก็อยู่ในเกม LINE RANGERS นะครับอยู่กับช่วงนี้ ปั้น ID เริ่มเล่นใหม่เพื่อที่จะรอตัว collabo รอบหน้ามานะครับซึ่งภายในอีกไม่กี่วันก็จะมาเลยนะครับสำหรับตัว collabo หรือ collab ใหม่ของเกม LINE RANGERS นะครับส่วนตอนนี้หลักๆที่น่าสนก็จะมีตัว unit ที่เป็นแสงและมืดที่สามารถเป็น9ดาวได้อย่างเช่นตัวซารี่กระต่ายนาฬิกาแล้วก็จะมีพวกนี่เป็นธาตุโดยทั่วๆไปนะครับแต่อันนี้พูดถึงว่าของในตู้นี้นะอันนี้จะเป็นตู้ของตัวธาตุมืดล้วนนะครับสำหรับ ช่วงกิจกรรมตู้ช่วงนี้นะครับกับตัว ไอ้บาว อัศวินฝึกหัดตัวใหม่เนี่ยนะครับที่เป็นธาตุแสง ก็ตั๋วฟรีที่หาได้จากตอนนี้นะครับ64ตั๋วก็ตีซะว่า12ครั้งนะครับอีกครั้งหนึ่งหาไม่ได้อีกตัวหนึ่งเพราะว่าสุ่มไม่ได้ก็ กับเลเวลเริ่มต้นประมาณนี้นะครับเล่นไปประมาณได้สัก2วันเองนะครับ ด่านตอนนี้ก็ถึงคิดถึง stage 100นะครับ quest เคิร์ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเก็บเพชร ที่หาได้โดยประมาณไว้รอตัว collab รอบหน้าแล้วกันว่าจะเป็นตัวอะไรแล้วเกียร์จะดีขนาดไหนนะครับส่วนรอบนี้ ขอประเดิมไปด้วยตั๋วกาชานิ่มๆก่อนนะครับ หาตัวมาทำทางทำทรงทีมให้มัน พอจะ ไปวัดไปวาได้นะครับสู้กับไอดีคนอื่นก็ได้นะเปล่าหรอกไม่ได้หรอกไม่รู้จะทำอะไรหาคอนเทนต์ไม่ได้เอาบอกตรงเลยครับ <laughs> 12ทีงั้นผมขอเป็นตู้นี้สัก6ทีแล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวไปตัวตู้บาวอัศวินฝึกหัดเลยนะครับ unit ธาตุแสงนะตัวนี้เป็นตู้ unit ธาตุมืดนะครับ2ทีไปแล้วกับเกลือๆนะครับโอ้โหเกมไปเกมไหนเกมนั้นก็เกลือทุกเกมเลยนะ3ทีแล้วครับโอ้โหเป็นไงครับคุณผู้ชมมาแล้วครับ1แต่ไม่รู้ว่าดีไม่ดีเพราะไม่ได้เล่นนานแล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆนะว่ามันดีไม่ดีอ๋อโอเค มันเป็นธาตุมืดก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นunit Awoken ระดับ9ดาวไม่ได้นะ ที3ไปก็นึกว่าจะดีอาจจะเป็นเรื่องงามยามดีตัวข้างๆมังกรเดี๋ยวตัวหลักมาอันนี้เนี่ยนะครับเซลลี่กระต่าย ลูกเสือเมอร์รี่ไปดิ ผ่านมาอย่างรวดเร็วแล้วฉับไวนะครับเนี่ยสำหรับการสุ่มเนี่ย อันนี้ที่สุดท้ายเลยนะครับถ้าไม่ได้เซลลี่ ก็ไปหาตัวไอบาวอัศวินฝึกหัดนะครับนี่ไงเป็นบาวมัชเมโล่ไปก่อนเลยแล้วกัน เอ๊ะมองไปมองมาเหมือนสุ่มเกินหมดเนี่ย5 6 30 5 7นั่นแหละแต่ว่าไอตัวตู้ก่อนหน้านี้มันจะมีอยู่ตู้หนึ่งนะครับที่เป็นตัว ไอตัวมูนักล่าดันเจียนกับบาวอัศวินเนี่ยอยู่คู่กันเลยแต่ว่ามันหมดเวลามาไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ถ้าจะหาบาวอัศวินก็ต้องเป็นตู้นี้อย่างเดียวเลยนะครับ ข้ามเลยไปคลิปปึ้ง หลอกอันนี้เป็นคลิปหลอกเดี๋ยวเหลืออีก6ทีสุดท้ายนะครับเหมือนว่าจะสุ่มตัวตู้เมื่อกี้ไม่ครบมั้งได้ไป5ทีแต่ว่านับผิดไป1ไม่เป็นไร ก็ถ้าเกิดในนี้ที่เหลือหมดทั้งมวลถ้าเกิดได้ตัวบาว อัศวินฝึกหัดมาก่อนก็ไปกระโดดเอาตัวตู้แซลลี่ต่อนะอันนี้พูดเผื่ออนาคตเลยนะครับนี่ว่าจะได้ตัวบาวอัศวินฝึกหัดนั้นเนี่ย มันก็ตึงพอตัวของมันอยู่นะครับ ตู้นี้ จริงๆไม่เกี่ยวหรอกโอกาสได้มันน้อยนะครับ ต่อให้ได้มายังต้องลุ้นกับตัวหน้าตู้อีกตั้ง3ตัว แล้วมันก็ลุ้นยากไปด้วยสิ3ตัวสุดท้ายครับ อันนี้สุ่มไปก็เหลืออีก2ตัวสุดท้ายนะ ลุ้นยากและลุ้นเหนื่อยไปด้วยจริงไง โอ้โห ทำไมกัน มาก็จริงแต่ว่าไม่ใช่อัศวินสถานนะครับ สองที่สุดท้าย อันนี้แหละผมต้องการที่ถึงพลังงานบางอย่าง มาแล้วเนี่ย มาแล้วครับคุณผู้ชม อาจจะเป็นร่าง 8ดาวมาเลย นี่ไง8ดาวจริงด้วย เครื่องชงกาแฟยักษ์สตีฟ ตรงตัวมากเลยเนี่ย เอ้ย ตากบมันให้จังหวะหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า มายากลไปดี เกลือเต็มๆเลย อันนี้ก็พอเหมือนจะดีก็กลายเป็นมูลชมรมเบสบอลเฉยเลย โอ้โห ก็ตามนี้เลยนะครับเนี่ย ได้มาทั้งหมดทั้งมวลเบ็ดเสร็จก็ ไม่ได้เป็นชีวิตอันสักอันเลยอ่ะ มีไอ้ตัวมูล8ดาวนี่จริงๆ แต่ว่า มันก็ยังดูไปในทางทิศทางที่ <laughs> ได้ตัวมาไม่ค่อยทรงไม่ดี ทรงไม่ค่อยจะดูดีเท่าไหร่นะครับเนี่ย ก็สำหรับคลิปวิดีโอ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการปั้นไอดีเริ่มเล่นใหม่กับตัวละครยูนิตหน้าตาบ้านๆบ้านๆประมาณนี้นะ ไม่มีตัวอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะครับ ทีแรกก็สัตว์หวังว่ามีตัวประมาณ 64 ตัว นึกว่าจะภายใน 12 ที นึกว่าจะได้สักตัวหนึ่งนะ ก็ได้จริงๆนะ แต่ไม่ได้ตัวที่เรา หมายมั่นต้องการจริงๆนะ ก็คลิปวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมากนะครับ ขอบคุณครับ